ครับ
ดีครับ
วันนี้พวกเราชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เจริญนคร28นะครับอยู่ที่ชุมชนกรมที่ดินครับผมก็ติดต่อประสานงานมาจากเฮียนะครับเพื่อ ขอแพมเพิร์สเพื่อมามอบให้ผู้ป่วยนะครับผมก็ ทางประธานชมรมคุณเอกชัยแซ่เตียวนะครับก็ส่งให้พวกผมนำแพมเพิร์สมามอบให้ก็เดี๋ยวขอทางความรู้สึกเฮียเลยครับว่ามีความรู้สึกไงครับที่ทางชมรมเข้ามาช่วยเหลือครับผม
ครับดีมากเลยครับแล้วก็ได้อย่างเร่งด่วนเลย
ครับผมก็
แล้วก็มีจิตใจดีงามมาช่วยเหลือชุมชนจริง
ติดต่อไปไม่นานนะ
ๆแป๊บเดียวเองฮะไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยแป๊บเดียวแต่เนี่ยผมไปมาได้แป๊บเดียว
อ๋อก็ อ๋อเพิ่งจะติดต่อไป อ๋อครับผมคุณยายก็มาเลย
โอ้บอกดีมากผมยังชมอุ้ยทำไมเร็วอย่างนี้
ครับครับครับผม
<laughs> โอ้ชมเสมอเลยว่าชุมชนดีมากเลย
แล้วคุณพี่ครับ โอเคนะครับ
ร่วมบุญกัน
น้องยิมครับ
ผมก็ยินดีครับที่ได้เอาแพมเพิร์สมามอบนะครับขอให้พี่สู้ๆนะครับและขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงครับ
<laughs> ครับ ฮะ
ครับก็เช่นเคยครับผมฝากไว้นะครับ ลูกเพจหรือ FC ท่านใดที่อยากจะร่วมบริจาคกับพวกเรานะครับผมอยากจะช่วยบริจาคเตียงวีลแชร์พวกก็สามขาหรือว่าจะเป็นแพมเพิร์สปัจจัยสมทบทุนทางเรายินดีรับทุกช่องทางนะครับผมวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ